แต่แต่จริงๆเราหนูขึ้นแบบนี้หนูก็ไม่ได้ใช้แอปอะไรนะพี่ต้นไม้ ก็ขึ้นไลฟ์สดของพี่ยูธรรมดา ไม่ไม่ได้ใช้แอปไม่ได้ใช้อะไรนะพี่ต้นไม้ แสดงว่าแอปของพี่หยาดน่ะไม่ดีเอง ใช่ไหมเหมือนสามสิบหกปีเลย อันนี้อยู่ใกล้อยู่ใกล้โทรศัพท์มากเลยนะพี่อ่าพี่ต้นไม้เนี่ย คือบางคนบางคนจะไม่ชอบให้เอาโทรศัพท์เข้าใกล้ใช่ไหมเดี๋ยวจะเห็นรูขุมขน อันนี้อยู่ใกล้มากเลยเนี่ยพี่ต้นไม้อืมน้องทีน้องทีสวัสดีจ้า น้องทีกินข้าวเย็นหรือยัง เป็นที่กล้องค่ะใช่ไหม น้องทีบอกพี่มาดามซูว่าสันว่า น้องทีน้องทีเดี๋ยวนี้บ่ใครขึ้นติ มันเหมือนอันนามันเหมือนแห้งหรือบ่น้องทีให้จังได หมดแรงแล้วเหรอ มาดามดู ดูแท็ก ส่วนตัว สวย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 มาก ส่งอะไรมา โอ้ยจักงามหม้องใดดอกพี่ต้นไม้ บ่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  เจ้าเบิ่งจั่งใดของเจ้า <laughs> เจ้าเมาหั่นน่ะพี่ต้นไม้ พอเจ้าดื่มอยู่ข้างนอกนี่เจ้าเมา สวัสดีคุณต้นไม้ พี่แหม่มก็บอกสวัสดีค่ะคุณเศรษฐี พี่แหม่ม มีแค่เนี้ยเหรอ ของหนูมี มีแค่เรื่องเจ้าชู้ใช่ไหมพี่แหม่ม พี่แหม่มหนูถามก่อน หนูอยากรู้เนี่ยพี่แหม่ม อ่า น้องเมย์ด้วย น้องเมย์ด้วย ป้าสุจะมี จะมี เขาเรียกอะไรล่ะ ไม่ ไม่ ไม่ใช้คำว่าแฟนดีกว่า อยาก อยากใช้คำว่าคู่ชีวิต ไหม ไปไหนคะ พินแคน พินแคนออกมา พี่แหม่มถามหา พี่แหม่ม พี่แหม่ม บอก บอกหนูหน่อยพี่แหม่ม หนูจะมี เพราะว่าตอนเนี้ย หนูไม่มีเป็นตัวเป็น ไม่มีเป็นตัวเป็นตนไงพี่แหม่มอยู่คนเดียว อยู่ครับ อยู่ครับ อะ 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 น้องบัว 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 พี่แหม่มบอกว่า พี่เป็นคนเจ้าชู้ว่าซั่น พี่เลยบอกว่า โอ้ย พี่แหม่ม ถ้าเกิดว่าพี่แหม่มทักน้องบัวนี่จะเชื่อทันทีเลยแหละสนอก น้องดีจ้ามันผู้ใดน้อเมาเลยเด้นั่นพี่ต้นไม้นี่สวัสดีมั่วน้องดีจ้าพะนะ กำลังแต่งเพลงให้พี่สุครับอ้าย ขอบคุณล่วงหน้า ขอบคุณล่วงหน้า <laughs> ว้าวเซอร์ไพรส์ คุณพี่แหม่ม บินมาถึงนอร์เวย์นะคะ <laughs> บินผ่านอังกฤษมา มาได้ไงเนี่ยสันว่า อุ้ยไปหาพี่แหม่มเขาบ่อย น้องบัวนามสกุลอะไรคะ อ่ะ มาดาม น้องบัวเหรอ บัวเพ็งเวอร์ บัวเพอเวอร์ไหมพี่ต้นไม้ <laughs> บัวเพอเวอร์ น้องบัวจะขึ้นกินเมื่อไหร่เนี่ยตอนไหนเนี่ย อือ